Hi babies, it's Pim here and welcome back to my channel. เขินนิดนึงอะ แล้วคือตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ นั่นเองนะคะ ไม่มีคนเลย พิมนะคะกำลังจะไปเรียนต่อที่ประเทศไต้หวันเป็นเวลา สอง ปี ก็ แบกบ้านนิดนึงนะคะ เข้ามาใน King Power คือเราเองก็คิดว่าเราคงจะทำเป็น vlog เรื่อยๆแหละ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ที่จริงเอาจริงๆนะ ที่คิดจะทำ vlog ตอนอยู่ไต้หวันก็คือ ทำไว้ให้คุณแม่ดูนะคะ คุณแม่อยู่บ้าน <laughs> คุณแม่จะได้ไม่เหงา แต่ว่าเนี่ยเรามีอะไรจะให้ดูนิดหน่อย สิ่งที่อยากให้ดูมากก็คือวันนี้ก่อนเดินทาง in my truest nature นะคะ ซิปหัก คือมันไม่ใช่ซิปแตกแบบอันนี้รูดไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าอยู่ไหนวะอีกข้างนึง คือตัวหัวซิปอะค่ะ มันหักออกไปเลย ตอนที่พยายามจะรูดอะเราคิดว่ากระเป๋ามันน่าจะเหมือน หมดสภาพอะมันเปื่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพังนะคะ แล้วก็คือปกติอะสุวรรณภูมิมันก็จะมีแบบ ที่เปิดให้ขายกระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ทุกอย่างปิด หมดเลย ก็เลยเดี๋ยวจะต้องเอาเข็มกลัดนะคะ มากลัดกระเป๋ากัน ก็ สนุกดีค่ะ ตั้งแต่เริ่มเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงแรม Hedo Hotel Taipei นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมที่พิมพ์ใช้กักตัว Self Quarantine ทั้งหมด สิบสี่ วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ ครึ่งละตั้งแต่ที่เรา land ถึงไต้หวันนะคะ ก็อยากจะมาเล่าเล็กๆ น้อยๆแล้วกันว่าการบินในช่วงของเอ่อ pandemic เนี่ยมันเป็นยังไง เอกสารอะไรที่จำเป็นต้องเตรียมบ้าง เอกสารแล้วก็ข้อมูลสำคัญสำคัญนะคะ ที่ทุกคนจะต้องพกติดตัวในวันเดินทางเนาะ ก็คือหนึ่งเลย ทางไต้หวันนะคะ ตอนนี้เขาจะมีลิงก์มาให้ทุกคนกรอก สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเดินทางนะคะ เหมือนเป็น health declaration ก็จะต้องเข้าไปกรอกลิงก์นั้นก่อน เพราะว่าหลังจากกรอกเสร็จอะค่ะ ลิงก์นั้นมันจะมีทำสรุปเป็น document สรุปขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ต้องปริ้นนะคะ แค่แคปหน้าจอไว้ อันนี้ก็คือเขาจะเช็คว่าเราทำหรือยังตั้งแต่ตอนที่เราไปเช็คอินกระเป๋าเลย เพราะฉะนั้นก็กรอกเอกสารไว้ล่วงหน้านะคะ ส่วนเอกสารตัวอื่นที่จะต้องเอาไปนะคะ ก็จะมี หนึ่ง เลยขาดไม่ได้ก็คือผลตรวจโควิด พี ซี อาร์ test นะคะ ที่ตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนบิน สอง นะคะ ก็จะเป็นใบตอบรับเข้าเรียนของมหาลัย สาม จะเป็นใบจองโรงแรมพร้อมโค้ดของโรงแรมนะคะ ที่ Taipei เนี่ยมันจะมีบางโรงแรมที่ได้รับการอนุญาตจากทางรัฐบาลให้สามารถเปิดเป็นสถาน quarantine ได้ ซึ่งในโรงแรมที่อยู่ใน list นั้นนะคะ เขาจะต้องมีโค้ดประจำสถานที่ หลังจากที่เราทำการ book โรงแรมแล้ว โรงแรมจะต้องส่งเอกสารกลับมาให้เรา แล้วก็ในเอกสารใบนั้นน่ะต้องเช็คให้ดีว่าเป็นเอกสารที่มีโค้ดโรงแรมอยู่ ส่วนเอกสารอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Entry Permit ที่เราจะได้มาจากมหาลัยนะคะ ก็คืออันเซตนี้เป็นเอกสารที่จะต้องเตรียมให้พร้อมแล้วก็พกติดตัวในวันบิน ก็คือเท่าที่เขาเรียกตรวจอะค่ะก็จะเป็น list ตามนี้เลยตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิยัน land Taipei เลยนะคะ ทีนี้ ตอนเราถึง Taipei หลังจากเครื่องลงปุ๊บ ทุกคนที่เป็นนักศึกษาค่ะมหาลัยของเรานะคะ จะต้องให้ชื่อแล้วก็flight บินเรากับทาง เอ็ม โอ อี ของไต้หวันหรือว่า Ministry of Education กระทรวงศึกษาแหละพูดง่ายๆเนาะจะมีเจ้าหน้าที่ที่มาจาก เอ็ม โอ อี อ่ะมารับตั้งแต่ตอนเครื่อง land เลยก็คือมารับเราใน gate เลยนะทีนี้จะทางเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยเขาก็จะชูป้ายชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็จะแปะสติกเกอร์ให้เราเพื่อ confirm ว่าโอเคเด็กคนนี้เป็นนักศึกษา พอเจอคนที่มารับแล้วอะค่ะ ก็จะโล่งใจได้แล้ว เพราะว่าเขาจะพาเราไปแล้วก็จะช่วยเราในทุก step เลยงานเราขึ้นแท็กซี่อะนะคะ ด่านแรกหลังจากลงเครื่องที่ไปเจอแล้วก็ต้องทำก็คือการซื้อซิมไต้หวัน อันนี้น่าจะเป็น measurement ใหม่จากการที่มี pandemic อะค่ะ เขามีบูธขายซิมเข้ามาตั้งใน gate เลย เหมือนบังคับว่าทุกคนจะต้องซื้อซิมไต้หวัน หรือว่าถ้าใครเปิดโรมมิ่งมาน่าจะไม่จำเป็น แต่ว่าคือยังไงก็ได้ต้องทางรัฐบาลนะคะเขาจะต้องสามารถติดต่อเราได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือ ไม่ว่าเขาจะโทรมาตอนไหนหรือว่า message มายังไง เราจะต้องรับ เราจะต้องตอบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตอบเนี่ยเอ่อ ตำรวจสามารถมาหาเราที่โรงแรมที่ลงทะเบียนไว้ได้เลย ก็อันเนี้ยจะจริงจังนิดนึงเนาะหลังจากซื้อซิมเสร็จแล้วอะค่ะ เดินต่อไปนิดนึง ก็จะเป็นการต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะไปทำ health declaration ก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะ เขาก็จะถามเรามีอาการไอหรือเปล่า หอบไหมหายใจไม่สะดวกไหม ได้เดินทางออกนอกประเทศไปหรือเปล่าในช่วงเวลา สิบสี่ วันอะไรตามปกติ ผ่านจุดนี้ปุ๊บก็จะเป็นการ carry on check ไอ้ carry on check นี่ก็คือเขาจะตรวจดูว่าเรามีอาหารที่เป็นส่วนผสมของเนื้อสัตว์เข้ามาในไต้หวันหรือเปล่า เพราะว่าเนี้ยเป็นข้อห้ามนะ ถ้าใครพกขนมพกของกินมาอย่างเงี้ยก็ต้องเช็คให้ดีว่าเป็นขนมที่ไม่ได้มีเนื้อสัตว์อยู่ โอเค ทีนี้ก็จะถึง immigration แล้ว immigration ก็คือปกติเลยเราแค่ยื่นเอกสารให้เขาดูถ้าเราเตรียมเอกสารให้พร้อมอะแค่ยื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกพิมว่า แล้วก็ลงไปเอา baggage claim ทีนี้หลังจากเรารับกระเป๋าเรียบร้อยอะค่ะ จุดต่อไปก็คือจะเป็นจุดที่จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เขาจะแจกตัวนี้ที่เป็นเอ่อ เอ ที เค test แล้วก็เขียนวันที่ไว้ให้เราว่าตามวันที่นี้นะเราจะต้องตรวจผลด้วยตัวเองนะ แล้วก็ในจุดเดียวกันนะคะ เขาจะมีการแจกคอนเทนเนอร์ใส มาด้วย ซึ่งไอคอนเทนเนอร์เนี้ยจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ในจุดต่อไป ก็จะเป็นจุดสุดท้ายและก่อนที่จะได้กลับมาในโรงแรมเนาะ จุดสุดท้ายอันนี้ก็คือ saliva test ค่ะ เป็นการตรวจน้ำลาย อันนี้เขาก็จะตรวจเป็น outdoor ก็คือเดินออกไปข้างๆ gate แล้วก็ ทำตาม procedure ที่เจ้าหน้าที่เขาสอนอะไรเงี้ยไม่ complicate อ่าก็ตรวจน้ำลายเสร็จ ยื่นให้เจ้าหน้าที่เรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็จะแปะสติ๊กเกอร์เราอีกอันนึงเป็นเหมือนป้ายแบบ proceed to quarantine facility อะไร feel อย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ทีนี้ก็รอแถวแท็กซี่ขึ้นแท็กซี่ แล้วก็ตรงมาที่โรงแรม ใน airport พิมพ์ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงนิดๆ แต่ว่า มันเหนื่อยมาก
They ask you how you are, you
พอเราถึงห้องโรงแรมปุ๊บ ได้ทานข้าวเย็นที่โรงแรมเขาเตรียมไว้ให้ปุ๊บ หมดสติอะวันต่อมาคือตื่นมาต้องแปะกอเอียะอะไรอย่างนี้เลย <laughs> มันก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถามว่ายากไหมคือไม่ยาก แต่ว่าอาจจะมีหลายจุด procedure อาจจะละเอียดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแค่เราเตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมตัวไปให้พร้อมเนี่ยก็น่าจะโอเค quarantine มาสี่วัน ได้ชิมอาหารมาประมาณนึงละ พูดไงดี <laughs> คือพิมอะไม่ใช่คนกินเผ็ดนะ ที่จริงถ้าอยู่ไทยก็คือกินแบบอาหารเด็กอะแกงจืดไข่เจียวอะไรเงี้ย แต่ว่า พอมาเนี่ยคือ เพราะมันเป็นอาหารที่เขาต้อง provide ให้หลาย ๆ คนที่กักตัวอยู่อะไรเงี้ย พิมว่าเขาก็เลยพยายามทำให้มัน neutral ที่สุด เพื่อที่ทุกคนจะได้กินได้ง่าย ๆ รสชาติมันก็เลยจะค่อนข้างจืดมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครติดอาหารรสจัดนะคะ แนะนำว่าให้เตรียมแบบน้ำพริกหรือว่าน้ำจิ้มสุกี้ซอสอะไรสักอย่างเงี้ยมาหน่อยก็น่าจะดี แต่ว่าอย่างพิมอย่างเงี้ยโชคดีดิเพราะว่าอยู่โรงแรมเป็น hotel quarantine ก็สามารถสั่ง delivery ได้ แล้วก็พอดีว่าโรงแรมเราอะค่ะอยู่ค่อนข้างแบบในเมืองเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ย option delivery มันก็ค่อนข้างเยอะ จะมี สอง แอปที่คนไต้หวันเขาใช้นะ Food Panda กับอ่า Uber Eats ทีนี้ Food Panda เนี่ยเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมรับบัตรที่เป็น international เพราะฉะนั้นก็เราก็เลยส่วนมากเราจะสั่งจาก Uber Eats ว่าการสั่ง delivery มาถึงโรงแรมเนี่ยก็มีกฎว่าจะต้องจ่ายด้วย credit card เท่านั้น แล้วก็ต้องให้เขาทิ้งไว้ที่ล็อบบี้ แล้ว staff ของโรงแรมเนี่ยเขาจะเอาขึ้นมาให้เราตามเวลาอาหาร คือ meal time ของ Hedo Hotel อะค่ะ มันจะเป็นเจ็ดโมงครึ่งเที่ยงครึ่ง แล้วก็หกโมงครึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสั่งอะไรมาเนี่ย เราก็จะต้องกะให้ดีให้มันลงตามเวลาพวกนี้ เพราะว่าเขาจะเอาของที่เราสั่งขึ้นมาทีเดียวพร้อมกันกับอาหารก็กะให้ดี เท่านี้แหละค่ะยังไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หันไปทางไหนก็เจอแต่เตียงก็เลยง่วงทั้งวัน เราจะปิดคลิปด้วยรูปอาหารของโรงแรมที่เราถ่ายไว้ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เห็นว่า โอเค นี่คืออาหาร quarantine ก็ถ้าเกิดว่าไม่ขี้เกียจเกินไป คือที่จริงเราก็มีplan ที่จะทำ vlog ไต้หวันอีกแหละ แต่ว่า ก็ต้องดูชีวิตก่อนนิดนึง ยังไงก็ thank you so much for watching and I'll see you in my next video.